อายุน้อยร้อยล้าน The Special สัปดาห์นี้ พบกับอดีตลูกจ้างรายวันตลาดไท ที่พลิกชีวิตด้วยการขายออนไลน์ ด้วยต้นทุนที่ติดลบ ใช้ประสบการณ์กว่า สอง ปี ส่งต่อความสำเร็จมามากกว่า หมื่น คน สร้างยอดขายกว่า สองร้อย ล้านบาท
ทำธุรกิจทั้งหมดกี่ปีครับ
สองปีกว่าครับพี่
สองปีรายได้จากการขายของออนไลน์แล้วมาซื้อเนี่ยครับอสังหาริมทรัพย์ซื้อของแบบนี้มูลค่าประมาณกี่บาทครับ
ครับ ก็ทั้งหมดนี้ที่เห็นนะครับราวๆห้าสิบล้านแล้วครับ
ห้าสิบล้านบาทคุณป๊อปเองเนี่ยตอนนี้นอกจากขายของออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
ยังถ่ายทอดวิชาสู่คนอื่นด้วยอันนี้จริงหรือไม่ครับถ่ายทอดความลับอย่างนี้ได้ด้วยเหรอครับ
ครับ ตั้งแต่เรื่องของการสร้างหน้าร้านตัดต่อรูปภาพวิดีโอสร้างคอนเทนต์การทำเพจและการยิง ad โฆษณาแอปพลิเคชัน TikTok ที่ปัจจุบันคนกำลังเล่นกันอยู่เยอะมากๆ
อายุน้อยร้อยล้าน The Special Episode วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เก้าโมงสิบนาที ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม